รู้สึกร้อนเลย
โอเคเรียนเลขยกกำลังต่อนะครับ
พี่เพื่อนหนูมันเป็นบ้าค่ะ
ไม่ค่ะพี่เรียนค่ะ
อ่ะมา เรื่องเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังเนี่ยเป็นบทที่เนื้อหาน้อย
ครึ่งชั่วโมง
เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะเร็วตั้งใจฟังหน่อยเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงเอง
โอเคค่ะพี่
เรื่องเลขยกกำลังเนี่ยเป็นเรื่องที่เนื้อหาน้อยนะครับเราต้องเน้นฝึกทำโจทย์เป็นหลักนะครับในบทนี้นะโอเคมา เริ่มกันเลย อันดับแรก มาดูความหมายของเลขยกกำลังก่อน
หนาวเลยว่ะ
ความหมายของเลขยกกำลังคือเลขยกกำลังคืออะไร มาดูตรงนี้ก่อน a ยกกำลัง n หมายความว่าอะไรนะครับ a ยกกำลัง n แปลว่าให้เอา a เนี่ยคูณกัน ทั้งหมด n ตัว โอเคไหม เอา a คูณกัน n ตัวเช่นถ้าใครยังงงอยู่ เช่น2ยกกำลัง3แปลว่าให้น้องเอา2คูณกันกี่ตัว3ตัว โอเคปะ ลบ2ยกกำลัง3ก็แปลว่าให้น้องเอาลบ2คูณกัน3ตัว ไอเลขยกกำลังเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยคือจำนวนตัวที่ต้องเอามาคูณกัน โอเคไหม หรืออย่างนี้ 0.1 ยกกำลัง2ก็คือเอา 0.1 คูณกัน2ตัว โอเคไหม หรืออย่างนี้2ส่วน3แล้วถ้าเขาใส่วงเล็บแบบนี้มันอ่านว่าทั้งหมดนะ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง4ก็แปลว่าให้น้องเอา2ส่วน3คูณกันกี่ตัว
สี่
4ตัวนะยกกำลัง4ต้องคูณกัน4ตัวนะ โอเคไหม แต่จะต่างจากอีกตัวอย่างหนึ่งนะ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยคือ2ส่วน3แล้วยกกำลัง4แค่ตัวส่วนอย่างเดียว ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะมันยกกำลัง4แค่ที่เลข3ใช่ไหมแปลว่าเลข2ข้างบนเนี่ยก็จะมีเลข2ตัวเดียวเหมือนเดิมแต่ข้างล่างก็จะเท่ากับเลข2เลข3คูณกัน4ตัว โอเคปะ อ่ะ ระวังนะ ที่พี่เคยเจอบ่อยๆเนี่ยหลายคนจะชอบสับสนว่า2ยกกำลัง3แล้วจะชอบไปจับ2คูณกับ3ซึ่งไม่ใช่นะ2ยกกำลัง3คือมีเลข2 3ตัวคูณกันนะไม่ใช่เอา2คูณ3นะ โอเคป่ะ ทีนี้ ต่อไป เราเรียกให้ถูกหน่อย เรียกชื่อให้ถูกอย่าง a กำลัง n เนี่ยตัว a ที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าเป็นฐาน โอเคป่ะ ส่วนตัว n ที่อยู่ข้างบนตัวเนี้ยเราเรียกว่าเป็นเลขชี้กำลังหรือเรียกว่าเลขยกกำลังก็ได้ โอเคไหม อย่างเช่น2กำลัง3เนี่ยฐานก็คือเลข2เลขยกกำลังก็คือเลข3โอเคป่ะ เรียกชื่อให้ถูกนะครับโอเคพอเรารู้จักความหมายของมันแล้วมาดูตรงนี้เพิ่มเติม นี่เป็นความรู้เพิ่มเติม โอเค ข้อ 1 บอกว่าเปลี่ยน 125ให้เปลี่ยน 125 นะ เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ <coughs> รู้จักจำนวนเฉพาะไหม จำนวนเฉพาะเริ่มที่เลขอะไร
สอง
2 นะ 2 3 5 7 ไม่ 9 11
ไปเอาโทรศัพท์
ครับ 13 พอแล้วพอแล้ว <laughs> ถ้าพี่ไม่หยุดนี่จะไปถึง100เลยไหมเนี่ย โอเค แล้วเราจะเปลี่ยนยังไง เราก็ต้องมานึกว่าแล้วอย่าง 125 เนี่ย 125 มันพอจะมีเลขอะไรที่คูณกันซ้ำๆแล้วได้ 125 ไหม ทุกคนมีเลขอะไรซ้ำๆที่คูณกันซ้ำๆแล้วได้ 125 ไหม เลขอะไร
อะไรนะ
มีเลขอะไรที่คูณกันเนี่ยคูณกันซ้ำๆแล้วได้ 125 มีไหม
25 คูณ 5
25 คูณ 5 โอเคป่ะ25 คูณ 5 ถูกต้อง25 คูณ 5 125 คือ 25 คูณ 5แล้ว 25 ล่ะ 25 คือ 5 คูณกันกี่ตัว 2 ตัว แปลว่า 125 เนี่ยก็คือ 5 คูณกัน 3 ตัว ถูกไหม 125 ก็คือ 5 คูณกัน 3 ตัว แล้ว 5 คูณกัน 3 ตัว มันคือ 5 ยกกำลังอะไรครับ 3 ถูกต้อง โอเคไหม125 คือ 5 คูณกัน 3 ตัว แล้ว 5 คูณกัน 3 ตัวก็คือ 5 คูณกัน 3 ตัวก็คือ 5 กำลัง 3 โอเค เนี่ยเราเปลี่ยน 125 เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะละ เพราะว่าฐานคือเลข 5 แล้ว 5 เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ โอเคคำถามต่อไป5 กำลัง 3 เท่ากับลบ5กำลัง 3 หรือไม่ เราก็มาลองคิดกัน 5 กำลัง 3 คืออะไร คือ 5 คูณกันกี่ตัว คือ 5 คูณกัน 3 ตัวถูกปะ ได้เท่าไหร่ ได้ 125 แล้วลบ5กำลัง 3 ก็จะเท่ากับลบ5คูณกัน 3 ตัว ลบ5คูณกัน 3 ตัวได้เท่าไหร่ ได้ลบ125ถูกต้อง แปลว่ามันเท่ากันไหม ไม่เท่า โอเคเนาะ แปลว่าไม่เท่านะครับ แปลว่าไม่เท่านะเพราะฉะนั้น ไม่เท่า โอเค แล้วต่อไป แล้ว2กำลัง4เท่ากับลบ2กำลัง4หรือไม่ อ่ะวิธีพิสูจน์ก็คือแล้วก็คิดเลข2กำลัง4คือเอาเลข2คูณกันกี่ตัว4ตัว2คูณกัน4ตัวได้เท่าไหร่
16
16ถูกต้อง2คูณกัน4ตัวได้16แล้วลบ2ยกกำลัง4ล่ะ มันก็คือลบ2คูณกัน4ตัว แล้วลบ2คูณกัน4ตัวได้เท่าไหร่
-16 เอ้ย16
ได้16เก่งมากแปลว่าเท่ากันไหม แปลว่าเท่ากัน แปลว่าเท่ากันนะโอเคจดให้เสร็จเดี๋ยวพี่จะอธิบายเพิ่มเติม นะครับจดให้เสร็จเดี๋ยวพี่จะอธิบายเพิ่มเติม
คือตอนนี้กี่โมง จะไปอะไร บอกว่าให้เดินราวแต่คือตอนนี้กี่โมง ไปเรียนที่เสร็จ
อ่ะจะเสร็จยัง โอเค อันนี้หนูอยู่ห้องเดียวกันไหมเนี่ยอ๋ออยู่คนละโรงเรียนนี่หว่า
โรงเรียนเดียวกัน
เอาโรงเรียนเดียวกันเหรอ
ค่ะเนี่ยสี่คนนั่งเรียนเดียวกันหมด
อ๋อ
อุ้ยเอกินเยอะอะ
โอเคมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อธิบายเพิ่มเติมคืออย่างนี้ ให้น้องจำไว้ว่าจำนวนที่ติดลบ จำนวนที่ติดลบนะถ้ายกกำลังเลขคี่ ผลลัพธ์จะเป็นลบ โอเคป่ะจำนวนที่ติดลบถ้ายกกำลังเลขคี่ผลลัพธ์จะเป็นลบ โอเคไหม จำนวนที่ติดลบถ้ายกกำลังด้วยเลขคู่ผลลัพธ์จะเป็นบวก โอเคไหมสำคัญนะจำนวนที่ติดลบถ้ายกกำลังเลขคี่ผลลัพธ์จะติดลบ จำนวนที่ติดลบถ้ายกกำลังเลขคู่ผลลัพธ์จะเป็นบวก โอเคไหม นี่คือข้อที่ควรรู้นะครับ โอเคแปลว่าต่อไปเนี้ยถ้าเราเจอลบ5ยกกำลัง3เนี่ยเราก็คิดเหมือน5กำลัง3ได้เลยแล้วก็ไปเติมเครื่องหมายลบเอาเพราะมันยกกำลังคี่ โอเคป่ะ แบบนี้นะ <coughs> โอเค ต่อไปเดี๋ยวมาซ้อมหารกัน อ่ะมาดูตรงนี้นะ4กำลัง3ได้เท่าไหร่4กำลัง3คือ4คูณกัน3ตัวถูกปะ ได้เท่าไหร่64ถูกต้อง
ภูมิใจเพื่อนอะ
<laughs> แล้วลบ6ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ ข้อต่อไปเนี่ย ลบ6เนี่ยข้อต่อไปเนี่ย ลบ6ยกกำลัง2ได้36โอเคไหมเราก็คิดเหมือน6กำลัง2เลยนั่นแหละแล้วเราค่อยมาดูเครื่องหมายว่าลบ6ยกกำลัง2คือยกกำลังคู่ใช่ไหมยกกำลังคู่ต้องได้บวก นะครับ แล้วลบ1ยกกำลัง3ล่ะ ได้ลบ1ถูกต้อง ลบ1ยกกำลัง3ได้ลบ1เพราะว่ามันยกกำลังคี่นะ ยกกำลังคี่คำตอบต้องติดลบ โอเคปะจำนวนที่เป็นลบยกกำลังคี่จะได้ลบ ไม่งงใช่ไหม มีใครงงไหมครับไม่งงนะโอเค อ่ะทีนี้ตัวนี้อย่างนี้ต้องระวังอย่างนี้ต้องระวังดูนะ ถ้าเขียนแบบนี้ข้อ4เขียนแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ยกกำลัง4เนี้ยมันยกกำลังแค่2ส่วน5นะ มันไม่ได้ยกกำลังเครื่องหมายลบนะ โอเคไหม เดี๋ยวเขียนเปรียบเทียบให้ดูกับอย่างนี้ ไม่เหมือนกันนะ โอเคป่ะ ข้อ4กับตัวอย่างที่พี่เขียนเพิ่มให้ดูไม่เหมือนกันนะครับ โอเคไหมไม่เหมือนกันนะไม่งงเนาะโอเค ข้อ4เนี่ยเวลาคิดเราต้องระวังมันคืออย่างนี้มันคือลบ แล้วก็วงเล็บ เอา2ส่วน5คูณกัน4ตัว
น่ะ
แบบนี้อันนี้พี่ขอลบก่อน
พี่โอ๊ตเอ้ยไม่พี่โอ๊ต พี่คะหนูสมองเบลอมากตอนเนี้ย พี่โหน่งเป็นพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเป็นพี่โหน่ง
โอเคแล้วมันจะได้เท่าไหร่เนี่ย เราก็คิดเลข
โอ๊ต
เอาข้างบนตัวเศษมันคือ2คูณกัน4ตัวใช่ไหม2คูณกัน4ตัวได้16ถูกปะ ส่วนข้างล่าง
2625
ข้างล่างเนี่ยมันคือ5คูณกัน4ตัวได้625แล้วเราก็อย่าลืมเครื่องหมายลบด้วย เพราะอันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับเราต้องดูได้ว่าเครื่องหมายลบมันอยู่ในวงเล็บหรือเปล่านะ
ซูซี่
นี่เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับโอเค ส่วนข้อ5เนี่ย มันคือลบ2แล้วก็ส่วน5กำลัง4แปลว่ามันยกกำลัง4เนี่ยมันยกกำลังแค่เลข5ตัวเดียวนะ แปลว่ามันคือ ลบ2แล้วก็ส่วนด้วย5คูณกัน4ตัวนะ ส่วนด้วย5คูณกัน4ตัว
-2ส่วน625
ใช่ก็ได้ลบ2ส่วนด้วย625
วันนี้จะมีการบ้านไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรต่อ
ครั้งหน้าก็เดี๋ยวเรียนจำนวนจริงกับเลขยกกำลังต่อ หรืออาจจะสอนเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้จบก่อน
แล้วพรุ่งนี้เรียนเรื่องอะไรคะ
พรุ่งนี้เรียนระบบร่างกายไง
เย้ ขอเป็นระบบ
ก็เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่แรกกันเลย <laughs> ไล่ไปค่อยๆไล่ไป
ไม่อยากเรียนระบบหัวใจอะค่ะ
ระบบหัวใจ
แหม
เขาไม่ได้เรียกระบบหัวใจเขาต้องเรียกระบบอะไร
หมุนเลิศเลิศ
หมุนเวียนเลือดหมุนเลือด
หนูถนัดมากเลยค่ะพี่หนูจำได้ aortic aorta
<laughs> โอเคอ่ะมาต่อ
pulmonary vein
ต่อไปตัวอย่างที่2โอเคอ่ะอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญนะ คือเปลี่ยนจำนวนต่อไปนี้ให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ โอเคไหมจำนวนเฉพาะคือ2 3 5 7 11เรารู้อยู่แล้วเนาะ โอเคทีนี้เราก็ต้องมานึกอันนี้อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนึกตอนแรกๆอาจจะยากนิดนึง อย่าง32เนี่ย
สอง
32ทีนี้ถ้าเรานึกไม่ออกคือเดี๋ยวพี่เฉลยก่อน32เนี่ยมันคือ2กำลัง 5โอเคปะถ้าสมมุติเรานึกไม่ออกเราจะเริ่มต้นยังไง
อ้าว
เริ่มต้นคือเราก็คิดง่ายๆก่อนว่าเลขอะไรคูณกันได้32เอาที่นึกออก
หกเอ้ย 8 4
8 4ถูกต้องเอาแค่ที่นึกออกง่ายๆคือ8คูณ4แปลว่าเรามองมันเป็น8คูณ4ก่อน โอเคปะแล้วเราก็ค่อยๆมาย่อยมันทีละตัวอย่าง8เนี่ย8คือ2คูณกันกี่ตัวมองออกยัง
สองสองสอง
2กี่ตัว
สามตัว
3ตัว
อ้าว
8คือ2คูณกัน3ตัวถูกปะ แล้ว4คือ2คูณกันกี่ตัว
สองสอง
แปลว่าน้องมี2ทั้งหมดกี่ตัว
ห้าตัว
มันคือ2กำลัง5
ป๊าดใช้งานกันหนัก
โอเคปะ
เอาชีตมาที่นี่ได้ไหมคะ
มันจะอยู่ไหมอะกลัวมาทีมันหายเลย
เอาเหรอมันหายได้ไงคือเราไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เผื่อแบบเราลืมไงแบบโอ้โห oh my god lost this thing
เอาไว้ทบทวนที่บ้านไง
lost this thing อะค่ะพี่ มัน lost อะค่ะพี่
โอเคแล้วต่อไป ทีนี้ แล้วถ้าเราเจอลบ32ล่ะทำยังไง
-2
ถ้าเราเจอจำนวนที่ติด จะถ้าเจอจำนวนที่ติดลบทำยังไงคำตอบคือเราอย่าเพิ่งไปสนใจเครื่องหมาย เราคิดแค่32ก่อน แต่บังเอิญว่าเราทำมาแล้วใช่ไหม32คือ2กำลัง5ใช่ปะ
-2กำลังห้า
โอเคไหมทีนี้พี่ถามว่า จำนวนที่ติดลบถ้ายกกำลังคี่ผลลัพธ์เป็นอะไร
ลบ
เป็นลบถูกต้องแปลว่า32เนี่ยคือ2กำลัง5ใช่ไหมแต่มันต้องติดลบใช่ไหมเราก็ใส่เป็นลบ2กำลัง5ไปเลย เพราะว่ามันกำลังคี่ได้ติดลบเหมือนกัน โอเคปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องคิดจำนวนติดลบให้เราเอาแค่ตัวเลขมาคิดก่อน เอาแค่ตัวเลขมาคิดก่อน นะครับแล้วค่อยมาดูอีกทีว่าจะใส่เครื่องหมายยังไงโอเคต่อไป 0.001 0.001
0.0 0.1คูณกำลังสาม
ดูเลข1ก่อน ดูเลข1ก่อนหนูตอบถูกละดูเลข1ก่อน ถ้ามาลงท้ายด้วย1เนี่ยแปลว่ายังไงมันก็ต้องเป็น1ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหม ถูกไหมครับต้องเป็น1ยกอะไรกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้เนี่ย มันมีทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหม ถ้ามันมีทศนิยม3ตำแหน่งเราคิดง่ายๆก็คือเราเอา ทศนิยม1ตำแหน่งคูณกัน3ครั้งมันก็จะกลายเป็น3ตำแหน่ง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา 0.1 ยกกำลัง3โอเคป่ะเพราะว่า 0.1 คือทศนิยม1ตำแหน่งถ้าน้องคูณกัน3ทีมันจะกลายเป็น3ตำแหน่ง ก็จะได้ 0.001 โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ พี่ขอกลับมาเพิ่มเติมทีหลังพี่ขอไปที่สมบัติเลขยกกำลังก่อนเพราะว่ากลัวจะไม่ทันอยากสอนเรื่องสมบัติเลขยกกำลังด้วย โอเคไหมเพราะฉะนั้นไปหน้าต่อไป เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อให้หมดทีหลังนะครับ ไว้เอาเหลือไว้เรียกว่าเหลือไว้ทบทวนแล้วกันเหลือไว้กลับมาทบทวน ทีนี้หัวใจของเลขยกกำลังเนี่ยคือบทนี้คือหัวข้อนี้พูดผิดคือหัวข้อนี้หัวข้อที่แล้วเป็นแบบน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้ม หัวใจสำคัญคือหัวข้อนี้สมบัติของเลขยกกำลัง แล้วเรื่องเลขยกกำลังสำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานในการคิดเลขต่อไปในอนาคตเมื่อหนูเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆโอเคไหม ต่อไปเรื่อยๆโอเค อ่ะมาดูสมบัติมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูทีละตัวเอาตัวแรกก่อน ตัวแรกตรงนี้พี่เขียนว่า a กำลัง m a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n เวลาดูเป็นตัวหนังสือมันยังงงๆใช่ไหมดูตัวอย่าง เช่น2กำลัง5คูณกับ2กำลัง8จะเท่ากับ2ยกกำลัง5บวก8ก็คือเท่ากับ2ยกกำลัง13โอเคไหม อันนี้คือสมบัติข้อที่1สมบัติข้อที่1อ่านว่าฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน โอเคปะ ฐานเหมือนกันคูณกันต้องฐานเหมือนกันด้วยนะถึงจะทำแบบนี้ได้นะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน
มั่นใจ
โอเคไหม เอาเลขฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกัน ส่วนสมบัติข้อต่อไป สมบัติข้อต่อไปคือฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เช่น พี่เปลี่ยนมั่งไม่ใช่เลข2แล้วพี่ใช้ตัว x เลย x กำลัง5ส่วนด้วย x กำลัง2แบบเนี้ย จะเท่ากับ x กำลัง5ลบ2โอเคไหม นี่ดูนะทุกคนเงยหน้าขึ้นมาดูบนจอแป๊บนึงครับ ฐานเหมือนกันเห็นไหมฐาน x เหมือนกัน ทำอะไรกันอยู่ หารกันอยู่ ให้น้องเอาเลขชี้กำลังมาลบกันโดยเอาตัวบนตั้งนะตัวบนคือเลข5ก็เลยกลายเป็น5ลบ2เอาตัวบนตั้งนะครับ ก็จะเท่ากับ x กำลัง3โอเคไหมเท่ากับ x กำลัง3โอเคสมบัติข้อต่อไป สมบัติข้อต่อไปคือ ถ้าเรากลับเศษเป็นส่วนเลขยกกำลังจะกลับเครื่องหมาย กลับเศษเป็นส่วนนะเลขยกกำลังจะกลับเครื่องหมายเช่น สมมุติเรามี y กำลัง2อย่างเงี้ย แล้วถ้าน้องกลับเศษเป็นส่วนกลับเศษเป็นส่วนแปลว่าจาก y จะกลายเป็น1ส่วน y เลขยกกำลังจาก2จะกลายเป็นลบ2โอเคไหมกลับเศษเป็นส่วนเลขยกกำลังจะกลับเครื่องหมาย กลับเศษเป็นส่วนเลขยกกำลังจะกลับเครื่องหมายหรือเพิ่มเติมอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติหนูมีอย่างนี้วงเล็บ2ส่วน5ยกกำลัง ลบ2อ่ะ2ส่วน5ยกกำลังลบ2ถ้าน้องกลับเศษเป็นส่วน กลับเศษเป็นส่วนแปลว่าจาก2ส่วน5ต้องกลายเป็นอะไร อ้าวเงียบหมดเลย2ส่วน5ถ้าเรากลับเศษเป็นส่วนกลายเป็นอะไร5ส่วน2เลขยกกำลังจะกลับเครื่องหมายกลับเครื่องหมายก็คือจากลบ2กลายเป็น2กลายเป็น2สิกลับเครื่องหมายเฉย โอเคไหม ถ้าเรากลับเศษเป็นส่วนเลขยกกำลังจะกลับเครื่องหมายแค่กลับเครื่องหมายเฉยๆเลยจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบ โอเคไหม โอเคต่อไปนะต่อไปนี่ ถ้าในวงเล็บคูณกันอยู่เนี่ยเราสามารถกระจายเลขยกกำลังเข้าไปได้ โอเคป่ะเช่นสมมุติในวงเล็บเป็นx คูณ y ทั้งหมดยกกำลัง5แบบนี้ ในวงเล็บคูณกันอยู่ใช่ไหมเราสามารถกระจายเลขยกกำลังเข้าไปได้มันจะเท่ากับ x กำลัง5คูณ y กำลัง5โอเคไหม นี่คือสมบัติข้อที่4 อ่ะข้อต่อไปคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนจากคูณเป็นหาร ถ้าในวงเล็บหารกันอยู่เรากระจายเลขยกกำลังเข้าไปได้เหมือนกันเช่น x ส่วน y ก็คือ x หาร y นะ ทั้งหมดกำลัง5แบบนี้เหมือนกัน ก็จะเท่ากับถ้าเรากระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น x กำลัง5ส่วน y กำลัง5กระจายได้เหมือนกันนะ โอเคนะ แปลว่าคูณกับหารกระจายเลขยกกำลังได้แต่บวกกับลบทำไม่ได้นะ บวกกับลบกระจายเลขยกกำลังแบบนี้ไม่ได้นะ โอเคไหมในสมบัติมีแค่คูณกับหารนะครับ ในสมบัติมีแค่คูณกับหารนะ โอเคอ่ะใกล้หมดแล้ว โอเค ต่อไปอ่ะ ต่อไปเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเลขยกกำลังซ้อนกันให้เอามาคูณกันเช่น ถ้าเรามี เป็นตัวเลขมาแล้วกัน5ยกกำลัง8แล้วก็เอาทั้งหมด ไปยกกำลัง2อีกทีหนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าเลขยกกำลังซ้อนกันคือยกกำลัง8ไม่พอยังเอาไปยกกำลัง2อีกทีหนึ่งอีก แบบนี้เนี่ยให้เราเอาเลขยกกำลังมาคูณกัน เลขยกกำลังมาคูณกันก็คือมันมีกำลัง2กับกำลัง8ใช่ไหมเอามาคูณกันกลายเป็นกำลัง16โอเคป่ะ เลขยกกำลังซ้อนกันให้จับมาคูณกัน
ใครจะมาหาว่า5กำลัง16
โอเคอันนี้มันน่าพิมพ์ตกไปตัวหนึ่งนะเนี่ยเติมไปเลข0ไปตัวหนึ่ง
พี่คะแล้วมัน5กำลัง16ได้เท่าไหร่คะ
อะไรนะ
5กำลัง16ได้เท่าไหร่
5กำลัง16โอ้ยคิดไม่ไหวหรอกเยอะเกิน
ค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะต่อไป a กำลัง0เท่ากับ1โดยที่ a ไม่เท่ากับ0ก็คืออะไรกำลัง0ก็ได้1ยกเว้น0กำลัง0
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย0กำลัง0ไม่มีค่าไม่มีความหาค่าไม่ได้นะครับแปลว่าอะไรเอาน้องเอาอะไรไปกำลัง0ก็ได้1น้องจะเอา x กำลัง0ก็ได้1หรือน้องจะเอาลบ1ส่วน2ไปกำลัง0น้องก็ได้1อะไรกำลัง0ได้1หมด ยกเว้น0กำลัง0 โอเค อ่ะ จะทุ่มครึ่งแล้ว ขอข้อหนึ่งข้อเดียวแล้วปล่อยละ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนโจทย์เพิ่มเติมให้ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อ 9 เลยข้อเดียว อ่ะ ถ้าเจอแบบนี้จัดการยังไง วิธีการคือ อ่ะ เจอโจทย์แบบนี้นะ <coughs> คือคำสั่งอาจจะบอกว่าให้จัดอยู่ในรูปอย่างง่าย อ่ะ ฟังพี่หน่อย ฟังพี่หน่อยเร็ว ดูข้อ 9 นะ คำสั่งอาจจะบอกว่าให้จัดอยู่ในรูปอย่างง่าย วิธีการคืออย่างนี้ จะเห็นว่าในตัวเลขชุดนี้เนี่ย ในข้อนี้เนี่ยมันจะมีชุดที่เป็นตัวเลขกับเป็นตัวแปร คือมีตัวเลขกับ x y ถูกไหม ให้เราแยกคิดจากกันโดยสิ้นเชิง ตัวเลขก็ส่วนตัวเลขคิดกันไป ตัว x กับตัว x ก็คิดกันไป y กับ y ก็คิดกันไป แยกกัน อย่าเอามาปนกัน โอเคปะ ดูทีละตัว เอาตัวเลขก่อน ตัวเลขเนี่ยมันคือ5ส่วน25ใช่ไหม ตัดกันได้ปะ ตัดได้ เอาไม่5ตัดเนาะ5 1 5 5 5 25 แปลว่าตัวเลขเนี่ยข้างบนจะได้1ข้างล่างจะได้5ถูกไหม ข้างล่างจะได้5ข้างบนจะได้1ส่วนตัว x ดูตัว x นะ ข้างบนคือ x กำลัง3ข้างล่างคือ x ตัวเดียว ให้น้องรู้ไว้ว่า x ตัวเดียวแปลว่ามันคือ x ยกกำลัง1ถ้ามันไม่เขียนเลขยกกำลังคือกำลัง1โอเคปะ ทีนี้ เราก็ต้องมาเลือกว่าเราจะใช้สมบัติข้อไหน โอเคไหมครับ เรามาดู x มันทำอะไรกันอยู่ หารกันอยู่ถูกต้อง x มันหารกันอยู่ โอเคนะครับ มันมีสมบัติอยู่ว่า ฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขยกกำลังมา ลบกัน แปลว่าจาก x กำลัง3จะกลายเป็น x ยกกำลัง3ลบ1ก็คือ2นั่นแหละ3ลบ1ก็ได้2 <laughs> พี่แค่ค่อยๆเขียนให้ดู โอเค ต่อไปตัว y ตัว y ก็เหมือนกัน ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน แต่ y เนี่ยมันจะกลายเป็น y ยกกำลัง5ลบ7ถูกต้อง แล้วมันจะกลายเป็น ไอ้เลข1ข้างบนไม่ต้องเขียนก็ได้นะ มันจะกลายเป็น x กำลัง2 y กำลังลบ2ส่วน5โอเคไหม แต่เวลาตอบเนี่ยเขาจะตอบไม่ให้เลขยกกำลังติดลบ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เป็นลบอยู่ต้องจัดการก่อน แล้วถ้าเลขยกกำลังมันติดลบอยู่ เราอยากให้เป็นบวกต้องทำไง
ก็ย้ายมาสลับลงน้อง
กลับเศษเป็นส่วน เพราะว่ามีสมบัติอยู่ว่าถ้าเรากลับเศษเป็นส่วนเลขยกกำลังจะกลับเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นน้องก็กลับ y ลงมาข้างล่าง แล้วกลับ y ตัวเดียวนะครับ มันก็จะกลายเป็น x กำลัง2ส่วนด้วย 5y กำลัง2จบเสร็จละ เพราะฉะนั้นโจทย์เลขยกกำลังก็จะประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือข้อนี้คือง่ายหน่อย โอเคไหมครับเดี๋ยวไว้เรามาดูโจทย์เพิ่มเติมกันวันนี้พอแค่นี้ทุ่มครึ่งละ ครั้งหน้าเอาชีตมา2เรื่องเลยนะทั้งจำนวนจริงทั้งเลขยกกำลังนะ โอเควันนี้พอแค่นี้ครับ